เมาช่ำยำบันเทิงจำน้องเคอิโงะได้ไหมเอ่ย หลังเคยเป็นข่าวโด่งดังเมื่อ 10 กว่าปีก่อน ตอนนี้สวยมาก แถมกำลังชิงมงเวทีใหญ่ทำตามความฝันตัวเองด้วยจ้า เชื่อว่าหลายคนที่เคยดูข่าวเมื่อ 10 ปีก่อนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาและเอาใจช่วยน้องเคอิโงะซาโตะเด็กชายลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นชาวพิจิตรซึ่งตอนนั้นเพิ่งจะอายุแค่ 9 ขวบ เดินถือรูปพ่อชาวญี่ปุ่นชื่อว่าคาสุมิซาโตะถามหาจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวในวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรว่าเคยพบหน้าบ้างไหมเป็นประจำทุกวันด้วยความน่าสงสารและความพยายามของน้องเคอิโงะทำให้กลายเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศและสื่อญี่ปุ่นก็บินตรงมาทำข่าวที่เมืองไทยก่อนจะได้รับการช่วยเหลือจนในที่สุดพ่อลูกก็ได้เจอกัน และเมื่อเวลาผ่านไปน้องเคอิโงะก็เติบโตเป็นสาวสวยพร้อมได้เปลี่ยนชื่อเป็นซากุระซาโตะอีกทั้งยังเปลี่ยนลุคสลัดภาพเด็กชายในวันนั้นเติบโตมาเป็นสาวสวยที่ใครเห็นแล้วก็ต้องว้าวก่อนที่ซากุระก็ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการตีสิบไว้เมื่อปี 2565 ด้วยว่าเธอรู้ตัวเองว่าอยากเป็นผู้หญิงตั้งแต่เป็นเด็กอนุบาลแต่ด้วยสังคมต่างจังหวัดทำให้ไม่กล้าแสดงออกมากนักไม่รู้จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงชื่อซากุระเธอเองก็ตั้งขึ้นมาจากดอกซากุระที่เบ่งบานตามฤดูกาลเหมือนชีวิตของเธอที่ได้เหมือนเกิดใหม่ที่ผ่านมาแม้จะมีทุนช่วงที่โด่งดังจากการตามหาพ่อแต่ก็ไม่เพียงพอทำให้เธอต้องขยันมุ่งมั่นทำงานส่งตัวเองเรียนมีช่วงที่ไม่มีเงินต้องกินขนมปังปี๊ประทังชีวิตท้อแท้จนอยากเลิกเรียนแต่ได้ครอบครัวของเพื่อนช่วยเหลือให้ทุนมาทำเสื้อผ้ามือสองขายส่วนความสัมพันธ์กับคุณพ่อซากุระก็เผยเอาไว้ว่ายังคงติดต่อกันตลอดแม้จะอยู่กันคนละประเทศตอนแรกที่ส่งภาพตัวเองเป็นผู้หญิงไปให้พ่อดูพ่อก็อึ้งๆที่เปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้แต่สุดท้ายก็ยอมรับในสิ่งที่เธอเลือกแต่ล่าสุดก็ทำเอาแฟนนางงามฮือฮากันสนั่นโซเชียลอีกครั้งเมื่อซากุระในวัย 25 ปีมาเสิร์ฟความสวยจึ้งตะลึงมากพร้อมออกมาประกาศข่าวสำคัญด้วยว่าตอนนี้เธอขอทำตามความฝันลงประกวดชิงมงกุฎมิสทิฟฟานี่ 2025 โดยระบุเอาไว้ว่า Road to Miss Tiffany 2025 ซากุระขอทำตามความฝันอีกหนึ่งอย่างที่ซากุระอยากทำมากนั่นก็คือการลงประกวดเวที Miss Tiffany Universe สวัสดีแม่แม่แฟนนางงามทุกคนนะคะซากุระเคอิโงะซาโตะอายุ 25 ปีการศึกษาจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยนเรศวรซากุระได้รับโอกาสดีๆจากแฟนคลับที่น่ารักของซากุระจะลองทำตามความฝันฝากแม่ๆพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจและติชมซากุระได้ตลอดเลยนะคะซากุระพร้อมปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นท่ามกลางแฟนๆก็แห่เข้ามาคอมเมนต์พร้อมแชร์โพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะบอกว่าชีเสิร์ฟของจริงแล้วนะสวยมากเป็นกำลังใจให้ค่ะขณะที่บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามงเท่านั้นลุคนี้สวยมากเลยค่ะเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ โอ้โหชีเสิร์ฟของจริงนี่ก็เป็นชีวิตล่าสุดของน้องเคอิโงะหรือว่าน้องซากุระค่ะซึ่งทางเมาส์ฉ่ำยำบันเทิงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเคอิโงะและทุกคนที่กำลังทำตามความฝันของตัวเองอยู่ด้วยนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ